สวัสดีค่ะ ช่อง Anchana ที่ดินระยองนะคะ วันนี้เรามีแปลงที่ดินถูกมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ไร่ละ สองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ไม่มีอีกแล้วราคานี้ เนื้อที่ทั้งหมด สี่สิบเก้า ไร่ สามงาน เจ็ดสิบสอง ตารางวานะคะ อยู่ที่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง เป็นพื้นที่ราบเนิน สโลปลงนะคะ สวยมากๆเลยสำหรับท่านที่ต้องการหาซื้อที่ทำสวนทุเรียนนะคะ ช่วงนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ แปลงนี้เพราะว่าต้นทุนเราจะต่ำลงเยอะเลย ค่าพื้นที่ไร่ละ สองแสนเก้าหมื่น นะคะ พัฒนาสร้างสวนทุเรียน เห็นวิวเขาแล้วของแถมนะคะ คือได้ค่าต้นยางคืนนะคะ สามารถขายต้นยางแล้วก็ได้นำมาเป็นเงินทุนสำหรับซื้อพันธุ์ทุเรียนได้นะคะ การเดินทางก็สะดวกมากๆ จากถนนเส้นบ้านบึงแกลงเข้ามา ไม่กี่กิโลเท่านั้นเอง แยกลงเข้าซอยไปอีกหนึ่งกิโลนะคะ ถึงแปลงที่ดินเลย สวยมากๆนะคะ ถ้าเราสร้างสวนเสร็จนี่เราจะเห็นเป็นวิวเขาอยู่ด้านหลัง ยืนตรงนี้นะคะ จะเห็นเป็นวิวเขา ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าวิวเขาตรงนี้จะสวยมากๆเลยนะคะ เราจะเห็นชัด การเดินทางก็สะดวกมากๆนะคะ เป็นถนนคอนกรีตเข้ามา แล้วก็มาลงถนนดินแดงประมาณ สามร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะ สำหรับท่านที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่ Anchana ที่ดินระยอง เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ เก้า ห้า นะคะ ยินดีตอบข้อสงสัยแล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ